สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เราจะมา Daily The Daily ทำไมต้องตั้งชื่ออย่างนี้ด้วย The Daily The Daily <coughs> พอพอพอ <coughs> เพิ่งเรียนมาครับเพิ่งเรียนเสร็จเฮ้ยตก ตด เอ้ยตก พูดผิด ผมเลิกสี่โมงเย็นเออ Daily ที่หนึ่ง ประกาศข่าว ข้อหนึ่ง ถ้าคลิปไหนมีลิขสิทธิ์ผมขอลบคลิปนะครับ อย่างเช่น เอ็กซ์ Server อี พี หนึ่งผมลบไปแล้วแล้วก็อะไรอีกอะ อะไรอีกคลิปหนึ่งไม่รู้ครับ ลบไปแล้วก็ขอโทษด้วยนะครับมัน ถ้า ถ้ามันมี อี พี สองมันก็ต้องมี อี พี หนึ่ง เอ่อแล้วไงต่อ โอ้ย <coughs> แล้วก็ ขอบคุณมากครับ ผมได้ หนึ่งพันแปดร้อย วิวแล้ว ประกาศข่าวที่สอง อันนี้เกี่ยวกับเพื่อนผม อยากจะบอกจริงๆ ผมกำลังเรียนคณิตศาสตร์อยู่ใช่ไหมครับแล้วพอ พอผมคิดคิดเลขเสร็จ ไม่ได้ผิดก็ถูกแต่ผม ผมไม่อยากใส่ทดไง คะแนนเต็มห้าแต่เราได้สี่ทั้งกลุ่มผมได้สี่ แต่เขามาโมโหอะไรเรา ได้ดีกว่าไม่ได้ใช่ไหมครับ เออ อยากได้ศูนย์ไม่ก็หนึ่งนึกไงก็ไม่รู้ ได้สี่ดีกว่าได้สาม ได้สามดีกว่าได้สอง ได้สองดีกว่าได้หนึ่ง ได้หนึ่งดีกว่าได้ศูนย์ใช่ไหมล่ะ แล้วพอ พอเขาบอกอย่างนี้เขาก็จะ D I S L I K E ซึ่ง ผมรำคาญมาก ได้ดีกว่าไม่ได้คะแนนใช่ไหมล่ะครับ <coughs> เป็นเพื่อนกันแท้ๆทำไมต้องมาว่ากันด้วย แล้วคนนั้นที่ว่าผมก็คือ น้ำฟ้าฟรีเกมมิ่ง <coughs> อยากดูช่องเขาไหมล่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ <coughs> เสียงแหบโอ๊ย เอามาดูดิครับเนี่ย ไปแล้ว <coughs> โอ๊ย เจ๋งแอบ ดู ผมว่า ถ้าเขามากด dislike ผม ผมเลิกกดติดตามเขาดีกว่า และเซิร์ฟนี้ เอาไปไหนแล้ววะ หมดแล้วเหรอ ไหนบอกสิบสามวิดีโอไอ้บ้า อะไรเนี่ยไหนบอก YouTube อืม ดูดิ แล้วเขายังบอกว่าเขามาคอมเมนต์ในคลิปผม เขาจะได้ติดตามเยอะ ตอนนั้นเขาได้แปดคน ตอนนี้เขาได้ยี่สิบเจ็ดคนแล้ว ยังไม่ถึงเดือนหนึ่งเลยครับ อะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วผมขอพูดคำนี้นะครับ ตอนผมเรียนอยู่ แล้วผมไปทำอะไรกับเขาไม่รู้เขาแค่แค่บอกว่าจะมากด dislike เพื่ออะไรก็แค่ลืมทดแค่นี้ได้ดีกว่าไม่ได้เขาก็บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ ไอคอวอจุดจุด เพื่อเขาพูดอย่างนี้กับผมมาตั้งหลายครั้งแล้ว พูดมาเพื่ออะไรพูดแล้วได้อะไร ไม่เห็นมีประโยชน์เลย มันมีประโยชน์ตรงไหนอะครับงง พูดคำหยาบอย่างนี้ ใครจะไปฟังอ่ะใครจะไปคบด้วย แถมเป็นผู้หญิงด้วย พูดอย่างนี้ โอ้ย ดูมัน เพื่อนกันแท้ๆยังจะไม่นี่อีก โอ้ย ผมว่ามีอยู่อันนึง อยู่ไหนอ่ะ นี่ไง ปิด อันนี้อันนี้ผมรีวิวช่องผมอยู่นี่ ดู ดู เดี๋ยวผมจะไปออก แอล พี เอส แน่นอน อยากจะบอกว่า ผมยังไม่มีแค่ แอล พี เอส Thailand นะครับผมมี แอล พี เอส วาย ที ด้วย เนี่ยเพื่อนผมเนี่ย เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมาเร็วๆนะวิดีโอเนี่ยครับ โอเคครับ The Daily ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ